ครับ
อะไร
เต้ยจะทำอะไรครับ
อันนี้เหรอ
ฮะ เต้ยจะสอนเพื่อนๆเล่นชิงช้าใช่ไหมครับ
ใช่
เอามันต้องทำยังไงบ้างนะ อ่ะลองดูอย่างนี้อ๋ออย่างนี้เหรอ อ๋อ อย่างนี้เหรอครับ เอาสูงๆได้ไหมหรือว่าเอาต่ำ
เอาสูง
ๆทำสูงต้องทำยังไงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
เออขึ้นไปอีกเหรอเอายัง ฟิว สูงแล้วยัง
เอาแล้ว
ฮะพอแล้วเหรอเอาข้างนี้บ้างข้างนี้บ้าง อ่ะข้างนี้บ้างอ่ะโอเค สูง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 ไงนะ
จะไปที่กัน
ฮะเอาไปสีแดงเอาไปสีแดงมาสีแดงมาสีแดง มาสีแดงครับ มาสีแดงสีแดง <laughs> ใครนั่นใคร ป้าเหมยอ๋อ เอาหรือยัง หนึ่งสองสาม